อ้าว อ้าว มองหน้าว่ะ เป็นคนนี้เป็นคนนี้เป็น โอ้โห หนวดยาวจัง ไม่มีที่ หลังไม่มอง โดน ฮึ อุตตะนี่เธอจะหลอกเราอีกคนแล้วใช่ไหมโอเคมาอยู่กับลุงเนวันนี้ ก็เข้าเรื่องเลยแล้วกันคือ perk สามัญประจำบ้านของ killer เนี่ยมันจะโดน nerf เว้ย ก็จะ nerf อยู่ใน patch 8.0 ก็ต้องมาเล่นหน่อยนะเผื่อ patch หน้าไม่ค่อยได้เล่นเอา perk แรกก่อนเลยแล้วกันก็จะเป็น perk ตะขอขาวที่ใช้อะ killer ทุกคนก็ต้องใช้อะก็คือ เครื่องระเบิดจาก 25% จะเหลืออยู่ 20% อีกอันนึงที่ใส่ประจำเลยนะก็กระทืบเครื่องแรงจาก 30% เหลือ 20% อันนี้ nerf ลงไปเยอะเลยคือเสียดายนะเว้ยมันลดลงไปเยอะเลยอะแล้ว2 perk นี้ใส่คู่กันคือแบบถ่วงเครื่องได้ดีมาก อะไรวะอยู่ดีก็วิ่งมาหา ชุดสวยแน่ตามก่อนตามก่อน เหมือนเขาวิ่งไปหาเพื่อนนะเหมือนมีเพื่อนอยู่ตรงเครื่องเนี้ย เอาเขาก่อนดีกว่าเขาปั่นอยู่เว้ยเพื่อนอย่าไปรบกวนเขา วนได้ทั้งวันอ่ะ อาดา โดน คือเขายังไม่มีแผลไง แข็งแข็ง ข้างหน้ามีไม้อยู่นะออกขวาหน่อย โดนเอ้าจะไม่ถึงประมาทหนวดยังสั้นอยู่รอเดี๋ยว อ้าว งงใช่ไหม killer ก็งง คืออะไร เหมือนเขาจะมาถอนเสานะ ต้นเกมเรายังแขวนช้าอยู่นะเดี๋ยวต้องรีบเอาเสาขาวก่อนจะทันไหมเครื่องแรกเนี่ย โอเคเมื่อกี้ถึงไหนแล้ว อ๋ออีก perk หนึ่งก็จะเป็นอ้อมกอดความกลัวของอีกานะคืออันนี้จาก12วินาทีก็จะเหลืออยู่10วิ ผมว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่นะ คือเนี่ยมันก็ยังตัดจังหวะให้เซอร์ปล่อยมือจากเครื่องอะ นี่แบบนี้เนี่ยเหมือนเขาไม่มีอะไรทำอะแล้วเขาก็รีบมาช่วยอะ เมื่อกี้หัวริมหลิมหัวริมหลิม ไม่เนียนไม่เนียน หลังเหลืองไม่มองเลย ขั้น2แล้ว ยังดื้ออยู่ยังดื้ออยู่ เฮ้อ ทันว่ะเฮ้ย ใส่ชุดนอนเดี๋ยวได้นอนจริงๆหรอก เอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ยเขาเริ่มมองหลังแล้ว หาย ไปไหน มีลูกน้องมีลูกน้องลูกน้องยังตรวจจับอยู่แถวนี้ข้ามครับนึกว่าฉีกไปแล้ว ถ้ายังอยู่แถวนี้โดนลุมนะเอ้าบีบบีบครับบีบ โคตรกดดันอะ งานดีว่ะเฮ้ย เห็นเงาปะเห็นเงาปะอยู่เครื่องนั้นแหละ นี่ล็อกเครื่องเหมือนเครื่องใกล้จะเสร็จแล้วอ่ะให้ลูกน้องตามขึ้นไปนี่เรารอตัวนี้มันล็อกแค่12วิ เดี๋ยวใช้กระทืบแรง เหมือนเครื่องมันจะเสร็จแล้วอ่ะ นี่แบบนี้แหละเต็มประสิทธิภาพ มันตัดจังหวะได้ดีเลยแหละคือปั่นตั้งนานแล้วเรามากระทืบแบบก็คือ 30% จากที่ปั่นนะไม่ใช่ 30% ดิ แล้วเครื่องแรงๆอย่างเมื่อกี้ เต็มๆอ่ะ ขึ้นไปข้างบนนะ ลูกน้องเราแม่งตามขึ้นไปอ้าว ว่าไงตัวเอง สักดอกว่ะผมเห็นคนนี้ตั้งแต่ไล่อียูจินอ่ะแล้วเขายังปั่นไม่เสร็จอ่ะเครื่องเนี้ย น่าสงสารว่ะ นึกว่ามี balance นะเนี่ยโดดลงมาเมื่อกี้ เข้าโรงงานไม่ได้ ทำงานดีว่ะ ฉีกเลยไม่มีที่ ไม่มีที่ หลังไม่มองเอาไป1แผลนะ เดี๋ยวหนวดเราจะ3ละ เมื่อกี้ไข่วะ2คนเมื่อกี้นิสัยไม่ดีนะเนี่ยลากมาหาเพื่อนเฉยเลยเนี่ย ยังอยู่ เอานี่ไป หมัดรุ่นเวลาเขาต่อยนี่เสียงมันแหม แน่นสะใจดีนะ พอแขวนเสร็จก็จะกระทืบเครื่องแรง เดี๋ยวไปหาเครื่อง ที่เครื่องเขาแรงๆ เราไปเลือกเครื่องกัน อันนี้ไม่เท่าไหร่ เอาออกก่อน ก่อนไปช่วยนี่คือฉีดยาตรงฮุกอะเนาะ ไม่รู้เลยเราไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาจะมาช่วย ไม่ต้องรีบก็ได้ไปปั่นไปอะไรก่อน เอาว่ะเขามากด skill อะ เฮ้ย นี่ เมื่อกี้เอวหวานว่ะ พริ้วพริ้วพริ้วอีกแล้วเมื่อกี้มันเป็น skill แช่แข็งเพื่อนอะเพื่อไม่ให้เลือดเพื่อนยุบเวลาโดนแขวนตะขออะ เอาเฮ้ยอยู่ๆก็เล่นดี เริ่มมองแล้วเว้ย เริ่มมองแล้วมีสบตากัน มอง แหม ล็อกไฟปึ๊บปั๊บเอาฉีก เอานี่เหรอปึ๊บปั๊บเฮ้ยอ้าว ไม่เล่นกันเลยเหรอ โดน หนวดยังไม่ยาว อ๋ออันนี้เหรอถนัดอันนี้ใช่ไหม ถนัดอันนี้ใช่ไหม ได้ ถนัดอันนี้ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ กูหลงเองไง อยู่ๆก็ชำนาญเว้ย เอาว่ะ ยัดนะ ตั้งนานไม่พงไม่พับ อ๋อ หรือถนัดบ้านนี้ ถนัดบ้านนี้ใช่ไหม ได้ดิได้ดิ วันนี้ก็ได้วันนี้ก็ได้ เออ ชิคเค โอ้ เราไม่เสียเวลากับเธอละต้นเกมเธอมาหลอกเรา แหมถ้ามันเป็นอ่อย เล่นไม่เป็นหลังไม่มอง ไอ้นี่ก็อยู่กับเครื่องเนี้ย ไม่ทำอย่างอื่นเหรอมันมีอะไรในเครื่องนี้บอกดิเฮ้ยเฮ้ย อ้าว ตกลงมี balance เหรอ โอ้ตอนแรกนึกว่าไม่มี ไม่ถึง หงุดหงิดแล้ว ตีมั่วแล้ว โอ้ เพื่อนป่านอยู่ตรงนี้ รอมาหาเพื่อนเฉยเลย โอ้เสื้อเครื่องแรงเครื่องแรง นี่ใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพ กระทืบเครื่องแรงครับผม ตัดสินใจถูกเว้ยที่ทิ้งเฟิงหมินไป มาเจอคนนี้พอดีเลยแต่เครื่องเขาไม่เสร็จ อ่ะ โอ้ยมีสองคน จะเนียนรอช่วยเพื่อนนะดิเป็นรายต่อไปเลยนะเธอเหมือนเขามองหลังว่ะ มองหลังแล้วเว้ย เอ๊ต้นเกมไม่มองวะเมื่อกี้หนา ชำนาญการแต่ตอนแรกก็อ่อยเราอะเหมือนตัวเมื่อกี้ใช่ไหม เอาไปหนึ่งแผลก่อน เข้าบ้านนี้อีกแล้ว เป็นไรวะบ้านหลังเนี้ยเสียเวลาอีกชัวร์เนี่ยอยู่ๆก็เล่นเป็นเฉยเลย โดน อุตตะนี่เธอจะหลอกเราอีกคนแล้วใช่ไหม ฉีกออกไปแล้วเสียเวลาแน่เลยคนนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะ <laughs> มันเป็นมุมอับไง คิดว่าหลอกเป็นอยู่คนเดียวเหรอ ปั่นกันไปถึงไหนแล้ววะนะ โดนผู้หญิงหลอกสองคนแล้ว เนอะแจ้งเตือนเราสังเกตซอมบี้ก็ได้นะ เดี๋ยวไปดูเครื่องโรงงานก่อน เฮ้ยเขาไม่มาปั่นเว้ยเฮ้ยดูจากภาพแล้วเหมือนเขาล่อซอมบี้ออกจากเครื่องอะ เครื่องหน้าปั่น นี่ไง แหมแบบนี้เหมือนเดิมฮะ กระทืบเครื่องแรง ใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ปั่นไม่เสร็จละงานเนี่ยบางทีก็น่าโมโหนะแบบเราปั่นเครื่องอยู่แล้วซอมบี้ก็เดินไปอ่ะ ก็คือเขาทำงานดีไง ถ้าจ่ายค่าแรงกับเหงื่อที่เสียไปอ่ะเขาก็ทำงานเต็มที่เห็นปะเห็นอะไรปะเห็นอะไรปะคือซอมบี้มันหันหน้ามาทางนี้เว้ยฉะนั้นคนต้องเดินผ่าน นี่ไงเลี้ยวตามเลย คนนี้เหมือน ไม่เคยเจอว่ะ เขาไปเนียนอยู่ตรงไหนมาวะไม่เจอเลยใช่ไหม รับเชื้อไปก่อน ลูกน้องเอาตามใครวะ อยู่ตรงนี้ เอาสองเอาสามสามคนเลย อ้าว มองหน้าว่ะ มองหน้าว่ะ คืออะไรอ๋อจะเล่นด้วย เมื่อกี้สองคนเมื่อกี้หลอกไปแล้วจะหลอกเราอีกคนใช่ไหม จะเล่นด้วยใช่ไหมนี่นี่นี่มองหลังมองหลังตลอด อ้าวติดไอทิศมันจบแล้วแบบนี้มามองหลังตอนนี้มันช้าไปเว้ย <laughs> ลากมาหาเพื่อนอีกแกไป คุณถูกโหวตให้ออกนะครับ คุณพาไปหาเพื่อนตลอดเลยอ่ะ แบบนี้ต้องกำจัดจุดอ่อน โอเค อ้าว ยังไม่ไปไหน เครื่องก็ยังไม่เสร็จไม่ใช่เหรอ ไม่กินครับ ไม่กิน อ้าว มาจุดวนนี้ก็โดนสิ ลูกน้อง ทำงานดีจริงๆว่ะ อ้าว ไม่ฉีกเหรอ เอาไม้เดิมใช่ไหม ต้องโดนให้ได้ใช่ไหม วนสั้น วนสั้น เอาหมัดรุ่นๆไป โดนจนได้กู ยังไม่ไปไหนจริงอ่ะ จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เหมือนเขาล่อเพื่อนป่ะ เขาล่อให้เพื่อนปั่นอย่างงี้ป่ะ แบบวนอยู่ที่เดิมๆ เออ จริงด้วยนะ เออ ผลลัพธ์ออกมาดีนะเนี่ยเราอ่ะ ผลงานดี ขึ้นเสา สมัยนี้มันมีแต่คนหลอกเก่งเนาะ ประเด็นคือเราก็ยอมให้เขาหลอกไง เออ ผมลืมบอก ล็อกเครื่องของซีโนไบต์นะ ก็คือเวลาเพื่อนปั่นเครื่องเสร็จอ่ะ อีกเครื่องถัดมาที่ปั่นใกล้เสร็จเหมือนกันอ่ะ เขาจะโดนล็อกเว้ย แล้วเนื้อของเขาก็คือจะล็อก 30 วิ เหลืออยู่ 25 วิ แล้วคือเมื่อกี้มันพอดิบพอดีเลยเว้ย นะ เนี่ย กระทืบเครื่องแรงไปก่อน เป็นไง คอมโบมหาเทพ มีเสียงอ่ะ ไม่ให้ปั่นต่อหรอกครับ แล้วเครื่องจะใกล้เสร็จอยู่แล้วอ่ะ จังหวะมันดีมากอ่ะเมื่อกี้ มันน่าเสียดายสำหรับเซอร์นะ แบบเขาปั่นตั้งนาน แล้วมันจะเสร็จอยู่แล้วไง อุ้ยครับ ที่เขาสะบัดเมาส์ โดนข้อเท้าไปที เป็นคนนี้เป็น คนนี้เป็น โอ้โห หนวดยาวจัง ก็เหลือคนสุดท้ายนะ เฟิงหมิน ใส่ชุดนอนออกมาเล่น เราก็เก็บคนเล่นเป็นเอาไว้ท้ายสุดไง อย่าไปไล่ช่วงแรก ขืนเราเดินตามไปนะ ไม่เหลือเครื่องติดหมดอะ แล้วเนียนด้วยไง ไปไหนแล้ววะเนี่ย หายไปละ ไม่ได้เอา perk หาคนมานะ บางทีแบบคนที่4เนี่ยเขาก็จะเนียนจนหลุมเปิดอ่ะ อยู่นี่ ก็เป็นไปได้ก็แขวน3ไปเลยไม่ต้องซีเรียสมาก แต่เราซีเรียสนิดนึงไง เราอยากเก็บ4โอ้นี่ไง เขาออกมาโชว์เลยอ่ะ เหมือนแบบ มึงหากูไม่เจอสักทีวะอะไรเงี้ย คงเบื่อ มา เรามาทำให้มันจบไปดีกว่าจอร์จ รับเชื้อไป อ้าว จะไปไหนกันแล้วทีนี้ บ้านหลังนี้ไม่เหลือไม้แล้วนะ แล้วว่าพวกนายฝืนว่ะ นี่ไง กู <laughs> ไม่เหลือไม้ เต็มเต็มอ่ะ กูล่อขอบไม้บ้านเลยอ่ะ เถินเลยกูทีนี้ เอาเหลืออีกตัวหนึ่ง น่าเห็นไหมเห็นไหมลูกน้องทำงานดี นี่ นี่เขาบอกอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ขวดให้มันโดนดีวะ ยอมเถอะเธอ ไปไหนไม่รอดแล้ว ลูกน้องมาเฝ้าหน้าต่างไว้ลูก บีบไว้ บีบไว้ โอ้โห เขาไม่ยอมเราจริงๆว่ะ อ้าว แหม อ๋อ จะเนียน จะเนียน โธ่ โอเค ก็ส่งท้ายนะกับ perk ที่เขากำลังจะ nerf แล้ว perk ที่ผมเสียดายสุดเนี่ยมันไอ้นี่เว้ยกระทืบเครื่องแรงของตัวตลกอ่ะ มันเป็น perk ที่ผมพกติดตัวบ่อยมาก มากกว่าเสาขาวอีกนะ มันใช้ได้ตลอดไงเสาขาวมันใช้ได้4 แล้วมันเหลืออยู่แค่ 20% เนี่ย ก็ไม่รู้เลยว่า patch หน้ายังจะพกติดตัวอยู่หรือเปล่า แล้วที่ nerf นี่คือแบบ perk เขา combo กันดีไงแล้วพอ rank สูงๆเจอพวกตี้สี่ปั่นเครื่องดีๆนะ งานเข้าเลยผมบอกเลย แต่ยังไงก็รอดู patch หน้ามันเข้ามาก่อนเผื่อลองเล่นดูแล้วเราก็แบบเรายังพอรับได้อะยังไง perk ก็ยังมีอีกเยอะแยะเผื่อมันก็แก้ทางกันไปแก้ขัดกันไป โอเค GG ไปครับ